สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะกับน้ำหนึ่งเพชรยนต์นะคะ และตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่เสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพค่ะนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งจะพามารับชมนะคะ และคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาทุกท่านมาพบกับรถเข้าใหม่นะคะ บอกเลยว่าสวยสภาพเดิมนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ รถอยู่แล้วอยากรู้ว่าเอ๊ะรถมือสองรถเข้าใหม่ที่เขาบอกก่อนปรับสภาพเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะ วันนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมเลยนะคะ มาเริ่มจากคันนี้กันก่อนเลยไม่เสียเวลานะคะคันนี้เป็นรถ Toyota Corolla ALTIS 1.8 S Sport ปี 2017 จะบอกว่าคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เข้ามาจอดปุ๊บน้ำหนึ่งบอกเลยว่าจอดค่ะนะคะ น้ำหนึ่งจะมารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันก่อนนะคะคันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่ยังไม่ปรับสภาพบอกก่อนเลยนะว่าเห็นแบบนี้แล้วยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะคะ ขับมาถึงก็น้ำหนึ่งมารีวิวกันก่อนเลยนะคะคันนี้เป็นตัว 1.8 S Sport นะคะ จะได้โฉมชุดแต่งรอบคันนะคะ จะได้ชุดแต่งรอบคันเลย ใครที่อยากได้นะคะ 1.8 นะคะ เอาไว้ใช้งานเครื่อง 1,800 คันนี้น้ำหนึ่งแนะนำนะคะ จะบอกว่าสภาพรถเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะ ก็คือรถทุกคันเอาเข้ามาแล้วเดี๋ยวเรามีการเก็บงานปรับสภาพให้ทุกคันนะคะ มาดูจากไฟหน้า คันนี้จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ อันนี้ก็คือสภาพแรกเข้า ไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอ้น้ำเกาะนะ คันนี้มาพร้อมกับไฟ daytime running light ด้วยนะคะ แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกมาด้วย อาจจะมีร่องรอยการใช้งานเล็กน้อยนะคะ ก็ถือว่าอันนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้คุณลูกค้าค่ะไม่ต้องกังวลเราเก็บงานปรับสภาพให้ทุกคันค่ะ มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางกันบ้างนี่นะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะแม็กนะคะก็จะได้แม็กเดิมสี two-tone นะคะ อันนี้จะได้เป็นยางมิชลินมาปี 2000อันนี้นะคะ เดี๋ยวดูเบอร์ยางก่อน 215/45 นะคะ ZR17 นะคะ ในส่วนของปียางคันนี้นะคะ เดี๋ยวดูปียางก่อนนะ คันนี้นะคะ ยางจะปี 2022 นะคะ สัปดาห์ที่เท่าไหร่ สัปดาห์ที่ 36 22 นะคะมาดูในส่วนของโช้คซุ้มล้อนะคะ อันนี้คือสเปคเดิมสภาพเดิมนะคะ รถของเราทุกคันการันตีคัดเกรดลูกค้าขามั่นใจได้ปลอดภาระ 100% นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะมีเล่มตามมาลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะอันนี้ให้ดูกระจกมองข้าง สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง อันนี้คือสภาพยังสมบูรณ์อยู่นะคะ ก็ด้านข้างค่ะนะคะสันเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม อันนี้คือรถเข้ามาใหม่จริง ๆนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกค่ะเดี๋ยวมาดู อันนี้ก็คือกระจกเดิมนะคะ กระจกเดิมแล้วก็ในส่วนของตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยครูด ไม่มีรอยไข การันตีสภาพเดิมนะคะ แล้วก็สักนิดนึงนะคะ กระจกด้านหน้าตัวนี้ก็เป็นกระจกเดิม ข้อดีของกระจกเดิมนะคะ ก็ถือว่าเวลารถวิ่งหรือว่าอยู่ด้านในเนี่ยจะไม่มีเสียงรบกวนจากภายนอกเข้าสู่ด้านใน อันนี้คือข้อดีของกระจกเดิมของโตโยต้านะคะ แล้วมาดูตัวน็อตนะคะ ตัวน็อต ประตูด้านหลังไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขนะคะ แล้วก็แผ่นเพจอยู่ครบนะคะ ปี 2017 นะคะนี้เป็นรถเข้ามาใหม่นะคะ เข้ามาใหม่เลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวน็อตโครงสร้างก่อนนะคะ ในส่วนของรถเข้ามาใหม่นะคะอ่ะอันนี้ให้ดูประมาณนี้เนาะแล้วมาดูด้านหลังค่ะนะคะ ด้านหลังจะบอกว่ามีแผ่นถาดยางรองมาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็นี่นะคะมียางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงให้ครบๆนะคะ ด้านหลังไม่มีตัดต่อตัดแต่งรอยเชื่อมต่างๆนะคะ ก็ซีลซิลิโคนสีขาวไข่ไก่ อันนี้ก็คือตัวเดิมแท้ อันนี้น้ำหนึ่งให้ดูในส่วนของโครงสร้างรถที่เข้ามาใหม่ ว่าโครงสร้างสภาพเดิมสวยค่ะนะก็แค่ด้านนอกเดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้ คันนี้นะคะ ได้ทรงสปอร์ตมากๆ เห็นไหมด้านหลังก็จะได้ชุดแต่งของเขา อันนี้เป็นชุดแต่งเดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็ในส่วนของภายในนะคะอันนี้ให้ดูด้านหลังนะคะ มีสปอยเลอร์ต่างๆนะคะ แล้วก็ด้านในนี่จะได้เป็นเบาะหนัง ได้เป็นเบาะหนังมานะคะ ได้เป็นเบาะหนัง ก็ทรงสปอร์ตค่ะนะคะ ก็เป็นเครื่อง 1.8 นะคะ ตัว S นะคะ ตัว S Sport นะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยนะคะ เบาะทรงสปอร์ตนะคะพวงมาลัย power คันนี้นะคะ419,000 ค่าตัวนะคะ 419,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,000 7,100 นะ 7,100 7,200 อยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ดอกเบี้ยพิเศษก็เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะอ่ะมาดูในส่วนของห้องเครื่องอ่ะ พาดูห้องเครื่องสักนิดหนึ่ง นะคะคันนี้ได้เป็นปุ่ม push start นะคะ เป็นปุ่ม start มือ อ่ะเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องด้านหน้า อันนี้คือเครื่องยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ เพราะว่า รถเพิ่งมานะคะ อย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งนะคะ น้ำหนึ่งเรียกขึ้นมาเลย <laughs> แล้วมาดูห้องเครื่องด้านหน้าค่ะนะคะอันนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะ4สูบ 16 วาล์วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรถที่เรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะก็จะมีขี้ฝุ่นบ้างเล็กน้อยแต่ว่าไม่ต้องกังวลค่ะ เดี๋ยวปรับสภาพเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะมารีวิวนะคะ เดี๋ยวทางช่องเพชรยนต์ค่ะนะคะ เดี๋ยวจะมีสาวสวยหนุ่มหล่อนะคะมารีวิวรถนะคะ ที่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วมาให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกทีหนึ่งด้วยนะอันนี้ให้ดูตัวน็อตนะคะ แล้วก็แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ ก็ยังถือว่าสภาพโอเคสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะคะ ข้อควรระวังอยู่ครบมกอยู่ครบนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะรอย เนี่ยค่ะรอยเมคอัพต่างๆนะคะนี่จะเป็นช่องระบายนะคะเวลาเขาประกบกันนะเนาะเนี่ยค่ะ ก็ถือว่า สีด้านสีเดิมก็คือ ฝากระโปรงเดิมมีตาโตโยต้านะคะ เดิมๆคานด้านหน้าก็คือเดิมเลยนะคะ ก่อนปล่อยเดี๋ยวเราจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ให้นะคะ แล้วก็น้ำมันเครื่องเราดูแลให้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นรถเข้าใหม่นะคะ ก็ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ ถือว่าเป็นไงสมบูรณ์ไหมนะคะ สมบูรณ์ค่ะนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราเก็บงานปรับสภาพให้ มาดูอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้นะคะ <laughs> ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ 419,000 ค่ะนะคะ ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,100 7,200 นะคะ การันตีสภาพเดิมดอกเบี้ยนะคะ 4 ปีเริ่มต้น 2.79 3 ปี 3.09 นะคะ4 ปี 3.99 5 ปี เอาใหม่มั่ว 4 ปี 2.79 นะคะ 5 ปี 3.09 6 ปี 3.99 แล้วก็ 7 ปี 4.79 นะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ ก็จะได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ อันนี้เป็นดอกเบี้ยเริ่มต้นมาดูอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้เป็น Toyota Vios นะคะ ค่าตัวอยู่ที่ 339,000 บาทค่ะ ปี 2017 เหมือนกันเป็นตัว 1.5e ปี 2017 นะ การันตีสภาพเดิมนะคะ เช่นเดียวกันนะ ใครที่อยากได้ตัวเครื่อง 1,500 นะ เลือกเป็นโฉม Vios นะคะ หรือว่าอยากได้เครื่อง 1.8 นะคะ ก็เลือก Altis ได้เลยนะคะตัวนี้เป็น Vios สีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่ายค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไม่ใช่ไฟหน้า multi-reflector นะคะ เป็นไส้ไฟฮาโลเจนเมื่อกี้ สับสนกับคันนู้นนิดหน่อยนะคะ ยัง move on มา Vios ไม่ได้ <laughs> นะคะ เอามาดูด้านหน้านะคะ ไฟหน้านะคะไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แล้วก็อันนี้ไฟข้อดีของเขาก็สามารถเปลี่ยนได้ง่ายนะคะ เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ อันนี้ก็คือกรอบไฟ อันนี้ไฟเดิม ไฟเดิมเลยนะคะ ด้านหน้า อันนี้คือไฟเดิม นะคะ สันเหลี่ยมคม อันนี้เราปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คุณลูกค้าขาคันนี้เห็นไหม มี QR code นะคะ สแกนดูได้คันนี้นะคะ มีการตรวจสภาพมาทั้งหมดแล้ว 274 รายการนะคะ แล้วก็พวกภาษีตรงนี้ไม่ต้องกังวลค่ะ เราดูแลต่อภาษีให้นะคะ ล่วงหน้า 3 เดือนเนาะอ่ะมาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางค่ะ อันนี้แม็กเดิมจากโรงงาน สเปคเดิมเลยค่ะ คุณลูกค้าขาแม็ก4รูค่ะนะคะ อันนี้ถือว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมาก ถือว่าเราปรับสภาพเรียบร้อยแล้วเนี่ย <laughs> นะคะอ่ะอันนี้แม็กขอบ 15 นิ้วนะคะแม็กขอบ 15 นิ้วนี่นะคะ ก็ดูซุ้มล้อค่ะนะคะ ก็ก่อนปล่อยเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้อีกรอบค่ะ คุณลูกค้าขาไม่ต้องกังวลเลย อันนี้ยางปี 22 สัปดาห์ที่ 46 นะคะยางปี 22 กระจกมองข้างก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวพับปรับไฟฟ้านะคะคันนี้นะก็สันเหลี่ยมคมด้านข้างก็ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มเนาะไปดูด้านในกันค่ะนะคะ อันนี้เป็นโฉมตัว E เนาะการันตีสภาพเดิมนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะ ได้เป็นเบาะผ้าค่ะนะคะ ก็โครงสร้างตัวน็อตโครงสร้างเดิมค่ะนะโครงสร้างเดิมของเราเนี่ยไม่ต้องกังวลในเรื่องของ รถพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำอันนี้มั่นใจได้หากนำรถออกไป เจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีนะคะ ดูแลแล้วก็ซื้อคืนค่ะคุณลูกค้าขานะคะ อันนี้เป็นโฉม Vios นะคะนี่ด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกมาดูด้านท้ายค่ะ ได้ท้ายเดิมๆไฟท้ายสวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอ้น้ำเกาะที่สำคัญค่ะ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 นะคะ เข้ามาทดลองขับได้เลยนะนี่มีเซ็นเซอร์ถอยเซ็นเซอร์กะระยะเซ็นเซอร์ถอยให้นะคะ ตัวนี้เป็นโฉมตัว E ค่ะนะนี่ อ่ะมาดูด้านข้างฝั่งนี้ สันเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะคะแม็กเดิมสเปคเดิมค่ะนะคันนี้ถุงลมนิรภัย 2 ใบ นะคะดูด้านหลังสักนิดนึงค่ะ นี่ได้เป็นเบาะผ้าลวดลายสวยงามค่ะนะ Toyota Vios โฉมปี 2017 1.5E นะคะ คันนี้ 339,000 ค่ะ จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5,900 ประมาณนี้ 5,800 5,900 ค่ะนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่คือภายในด้านใน ก็ถือว่ากว้างเหมือนกันนะกับ Toyota Vios อ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้าสักนิดหนึ่งนะคะ มา ห้องเครื่องด้านหน้า นี่ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่แล้วได้ฝาครอบสีขาว Duo VVTi นะคะ มกก็อยู่ครบค่ะนะคะ ตรงนี้ก็คือรอยเมคอาร์ตนะคะ เบ้าโช้คตัวปั๊มนี่อยู่นะคะ ไม่ได้แบบโดนปุ๊บด้านข้างแน่นอนนะไฟด้านหน้าก็เป็นไฟเดิมจากโรงงานค่ะนะคะ อันนี้คือไฟเดิมจากโรงงานเลย คานด้านหน้าสีเดิมเนี่ยมีรอยปั๊มอยู่ครบนะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ รถที่แบบชนหนักถึง คานหม้อน้ำนะคะ การันตีได้เลยนะนี่ ตัวน็อตเดิมนะคะ แล้วก็แผ่นกันความร้อนในนี้เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อควรระวังสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบค่ะนะคะ ก็อันนี้คือจะเป็นสีแบบด้านๆลื่นๆด้านนอก อันนี้ก็คือว่าไม่ได้โดนชนหนักมานะคะ อันนี้ก็คือสภาพห้องเครื่องเนาะนี่เลยทั้งสองคันนี้ค่ะ วันนี้ที่น้ำหนึ่งพามาแนะนำนะคะไม่ว่าจะเป็น Toyota Vios 1.5e ปี 2017 ค่าตัว 339,000 คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5,800 5,900 นะคะ เครดิตดีจัดดันยอดได้เต็มฟรีดาวน์หรือคันนี้ค่ะเป็นรถเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเครื่อง 1.8 ค่ะ กับ Toyota Corolla Altis 1.8 S Sport ปี 2017 นะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,100 7,200 ประมาณนี้นะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็สามารถนะคะ ยกหูโทรหาสอบถามตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่ทางเพชรยนต์นะคะ มาแนะนำให้คุณลูกค้าได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ